ครับไปคุยกันก่อนนะครับ ขอพักการ
คุณเป็นคนไทยเหรอครับคุณอยู่เผ่าไหนครับ
ประชุม 10 นาทีครับ
การในการตามกฎหมายต้องให้เกิดความรอบคอบท่านประธานครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยพรบชนเผ่านะครับแล้วก็พรบชาติพันธุ์เนี่ยที่สมาชิกของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับได้เคยเสนอมาเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่า เพื่อให้เกิดความรอบคอบเนี่ย เรียนกับท่านประธานเลยครับว่าประเทศไทยเนี่ยเขาให้ความเห็นมาครับกระทรวงวัฒนธรรมบอกประเทศไทยเนี่ยไม่มีชนเผ่าครับ ประเทศไทยมีเผ่าเดียวคือเผ่าไทย ฉะนั้นถ้าเราออกกฎหมายเนี่ยมีคำว่าชนเผ่าเนี่ย นะครับมันก็จะมีปัญหา นะครับ มันเป็นเรื่องของชาติพันธุ์ครับ นะครับก็คือชาติพันธุ์นะครับที่ ประเทศไทยนั้นมีหลายชาติพันธุ์นะครับเรามีเผ่าเดียวครับคือเผ่าไทย
ท่านประธานผมณัฐวุฒิลูกหลานชาวจีนขอประท้วงครับ
ถ้า
เดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
มีผู้ประท้วงนะครับเชิญครับใครจะประท้วงครับข้อไหนครับ
ท่านที่เคารพผมณัฐวุฒิบัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมประท้วงท่านผู้กำลังประท้วงตามข้อ69ครับ ส่อเสียดพี่น้องชาติพันธุ์ผมครับผมแซ่ตั้งครับพี่น้องชาวจีนครับ
ให้ใครถอน
ชาติพันธุ์ในประเทศไทยไม่ได้มีแต่คนเผ่าไทยนะครับ
ท่านประธานครับ
ท่านถอนดีกว่าครับท่านแซ่อะไร
ฟัง
ท่านประธานฮะ
เมื่อฟังไม่เข้าใจ
เดี๋ยวถอนคำพูดว่ายังไงนะครับ
ท่านประธานครับ
เผ่าไทยนะครับ
ท่านประธานครับเดี๋ยวพี่น้องจะสับสน
ประเทศไทยมีเผ่าไทยเผ่าเดียวไม่ใช่นะครับ
มีประเทศไทยมีหลายชาติพันธุ์ครับท่านประธาน
เ
ประเทศไทยมีหลายชาติพันธุ์ครับผมก็
ดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ท่านณัฐวุฒิ
ครับ
บัวปทุมท่านบอกถอนคำไหนครับถอนคำไหนครับเชิญ
ท่านประธานครับประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวให้ท่านณัฐวุฒิบอก
ท่านถอนคำว่าเผ่าไทยนะครับประเทศไทยไม่มีเผ่าไทยครับ ไม่มีชนเผ่าไทยครับอุดมไปด้วยพี่น้องชาติพันธุ์หลากหลายครับมีการผสมกันทั้งพหุวัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนาท่านรีบส่งกฎหมายสภาชนเผ่าพื้นเมืองมาเร็วเถอะครับจะได้ทราบว่ามีกี่ชาติพันธุ์กันแน่ครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
เชิญครับเชิญ
ประเทศไทยเนี่ยนะครับรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยครับ
ท่านประธานนั่น 2484 ขุนวิจิตรว่าตา
ประเทศไทยมี35ชาติพันธุ์นะครับ ประเทศไทยมี 35 ชาติพันธุ์ครับ
ประเทศสยามนามประเทืองว่าเมืองทองครับ
มีเผ่าเดียวคือเผ่า
เอาพอแล้วนะ พอแล้วครับเดี๋ยวมันจะขัดแย้งกันไปใหญ่นะครับคืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันจะขัดแย้งคืออย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้นะครับก่อนจะขอมตินะครับผมขอให้ทาง วิปรัฐบาลนะครับไปคุยกันก่อนนะครับ ขอพักการ
คุณเป็นคนไทยเหรอครับคุณอยู่เผ่าไหนครับ
ประชุม 10นาทีครับ